ทั้งวันเราต้องเผชิญกับสิ่งมากมาย ทั้งการงาน หน้าที่ ครอบครัว และผู้คนรอบตัว จิตใจจึงมักเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่าน ความวุ่นวาย หรือแม้กระทั่งความเหน็ดเหนื่อย เมื่อถึงเวลาค่ำ ก่อนจะนอนหลับพักผ่อน ร่างกายต้องการการฟื้นฟูฉันใด ใจก็ต้องการการเยียวยาฉันนั้น เราสามารถเริ่มต้นด้วยการนั่งหรือนอนอย่างสงบ สูดลมหายใจเข้าออกอย่างมีสติ รับรู้ถึงลมหายใจที่กำลังพาใจให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน จากนั้นลองพิจารณาย้อนดูว่า วันนี้เราได้ทำสิ่งใดที่เป็นกุศล คำพูดใดที่อ่อนโยนต่อผู้อื่น การกระทำใดที่เกื้อกูลต่อคนรอบข้าง ให้เรายินดีและชื่นชมสิ่งเหล่านั้น เพื่อสืบต่อและทำให้มั่นคง ในขณะเดียวกัน หากมีสิ่งใดที่พลาดพลั้งไป เช่นคำพูดที่ทำร้ายใจผู้อื่น การกระทำที่ขาดสติ หรือความคิดที่ไม่ถูกต้อง ก็อย่าโทษตนเองจนใจเศร้า แต่ให้รู้เท่าทัน แล้วตั้งปณิธานแก้ไข ไม่ทำผิดซ้ำในวันพรุ่งนี้ การพิจารณาเช่นนี้ เปรียบเหมือนการล้างใจให้สะอาด ก่อนเข้าสู่ความสงบของการพักผ่อน เมื่อเราฝึกทำเป็นนิสัย ใจย่อมค่อยๆเบาสบาย ไม่จมอยู่กับอดีต และไม่เร่งร้อนถึงอนาคต แต่พร้อมที่จะตื่นขึ้นมา ยังมีพลังและมีสติในวันใหม่ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า บุคคลควรตรวจสอบตนเองอยู่เนืองๆว่า วันนี้เราทำดีแล้วหรือยัง